องค์กรปกครองสงฆ์สูงสุดคือมหาเถระสมาคม และปลายทางสุดท้าย เป็นพระราชอำนาจ ระหว่างทางคือรัฐบาล แต่ต้นทางเนี่ยครับอำนาจในการปกครองทั้งปวงนั้น เป็นมหาเถระสมาคม อย่างที่ผมพยายามอธิบายครับ พระดี 99% ไม่เป็นข่าว พระชั่วไม่ถึง 1% เนี่ยครับจะเป็นข่าว พระดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติดี ไม่มีใครไปลงข่าวท่าน และมาวันนี้นะครับที่ระดมรายชื่อ ไปถวายฎีกา1,700,000คุณกำลังจะทำบาปให้กับหลวงตามหาบัวซ้ำผมจะบอกให้ คุณลองไปตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงเป็นที่นายจตุพรพูดหรือไม่ ลองไปดูครับเอกสารวัดบวรที่เขาพิมพ์ที่ศูนย์ส่งเสริมหรือศูนย์พิทักษ์เนี่ย ได้อธิบายรายละเอียดอย่างชัดเจน ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นไปตามที่หลวงตามหาบัวเข้าใจ หรือไอ้พวกปลุกปลั่น มาวันนี้ครับเอากันอีกแล้ว วิ่งราวอำนาจสมเด็จพระสังฆราชที่โบสถ์วัดบวร ไอ้พวกเชื้อชั่วไม่ยอมตายทั้งหลาย วันนี้ครับผมเองไม่ได้เรียกร้องอะไรไปยังรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือนายวิษณุเครืองาม ที่เรียกร้องก็เพื่อให้ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยแหละครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแปลว่าพุทธอิสระขู่ท่านได้ เพราะเขาประกาศชัดว่าถ้า พลเอกประยุทธ์นำชื่อ สมเด็จวัดปากน้ำขึ้นทูลเกล้า เราขาดกัน พระอะไรที่ประกาศตัดสิทธิ์อยู่